สวัสดีค่ะทีมงานเกม9yin นะคะ ตอนนี้อยู่กับแผนมิงกาประกาศสิทธิ์ป้ายอัคคีนะคะ วันนี้ทีมงานก็จะยังอยู่กับระบบข่าวลับแผนที่สมบัตินะคะ หลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าข่าวลับแผนที่สมบัติหาได้จากไหนนะคะ ซึ่ง รู้สึกว่าถ้าในเกมเขาจะใช้คำว่าของล้ำค่าต่างแดนนะคะ ไอเทมตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับระบบค่าชีวาใหม่นะคะ ผู้เล่นก็คือจะต้องทำกิจกรรมภายในเกมให้ครบค่าชีวาประจำวัน 100 แต้มนะคะ นี่แล้วผู้เล่นก็จะได้รับกล่องนี้มานะคะ ซึ่งเดี๋ยวทีมงานกดรับมาก่อนละกัน ซึ่งตัวกล่องนะคะจะมีอายุ 1 วันนะคะ และผู้เล่นเห็นในรายละเอียดไอเทมไหมคะว่า ตัวอักษรสีเหลืองค่ะ พวกคำสั่งโดนลมปราณอะไรพวกนี้ผู้เล่นจะได้รับตามปกติเลย ลิ้นพันกัน ผู้เล่นจะได้รับตามปกตินะคะ แต่ว่าความพิเศษมันอยู่ที่ตัวอักษรสีเขียวค่ะ ก็คือพอผู้เล่นเปิดข่าวลับแผนที่สมบัติ ถ้าผู้เล่นเป็น VIP ยุทธภพนะคะ ก็จะได้รับของล้ำค่าต่างแดน หรือก็คือแผนที่สมบัติที่เราตามหานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่า ป้าบเขาให้ อันนี้ก็คือของที่ได้รับนะคะ นี่ สิ่งที่เราตามหานะคะ ก็คือแผนที่สมบัติ เป็นเมืองลั่วหยาง 383 962 ค่ะ ทีมงานแบบ ลุ้น โอเค ยังไม่มี เดี๋ยว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตามพิกัดนี้กัน ลั่วหยาง 383 962 โอเคค่ะ อันนี้เราก็มาถึงไหนวะเนี่ย อ๋อ ทีมงานงง มาถึงพิกัดที่ว่าแล้วนะคะ ตอนแรกทีมงานว่ามันเป็นพิกัด4ตัวไม่ใช่หรอ โอเค เดี๋ยวเรามากดใช้ไอเทมกันก่อนนะคะ พอเรากดใช้ไอเทมนะคะ มันจะมีประตูสมบัติปรากฏขึ้นมานะคะ อันนี้ทีมงานแนะนำให้ผู้เล่นเข้าไปในดันก่อนนะคะ เพราะว่าประตูนี้มันจะอยู่แค่ 60 วินาทีเท่านั้น หรือว่าอยู่แค่ 1 นาทีเท่านั้นนะคะ ส่วนเรื่องการชวนเพื่อนเดี๋ยวเราไปชวนกันในดันแล้วกันเนาะ โอเค วิธีการชวนเพื่อนนะคะ ให้ผู้เล่นทำการแอดเพื่อนคนนั้นไปก่อนนะคะ แล้วก็ วิตฉากอ่ะ เฮ้ย อันนี้ไม่เคยเจออ่ะ คืออย่างที่บอกว่าทีมงานเป็นคน เดี๋ยวนะ เคยเจอแล้วนี่หว่า โอ้ หลอกให้ตายใจ อันนี้เหมือนที่เราเคยเจอนะคะ ก็คือเราจะต้องทำการจุดโคมไฟนะคะ มันจะเป็น เนี่ย จุดโคมสี่ทิศ ซึ่งมันจะอยู่ตรงปราสาท ทีมงานปรับเอฟเฟกต์ไว้ป่ะวะเนี่ยทำไมรู้สึกมันวังเวงแปลกๆโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงการเชิญเพื่อนกันก่อนดีกว่า การเชิญเพื่อนนะคะพอเราทำการ add ชื่อเพื่อนไปเสร็จปั๊บให้เราคลิกขวา นี่คลิกขวาที่เขาเราก็เชิญขุดสมบัตินะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเพื่อนเราจะต้องเป็น VIP ยุทธภพด้วยอันนี้ทีมงานก็จะปล่อยไว้อย่างนั้นนะ อ๋อ โหคิดว่าได้เจอด่านใหม่ อันนี้คือ quest จะให้เราไปจุดโคมสี่ทิศนะคะซึ่งนี่เราต้องตามหาโครงกระดูกเรืองแสงนะคะ ชิปเก็บขึ้นมา แล้วก็แสงจะมาวิ่งตามเราแทน โคมที่ว่าจะอยู่สี่มุมรอบปราสาทตรงนี้นี่โคม เปิดกลไก พอเราเปิดเสร็จปุ๊บที่งานว่ามันน่าจะโครงกระดูกเรืองแสงเมื่อกี้มันจะอยู่แบบ ถัดๆอะ มันไม่เกิดที่เดิมนะคะ ไหนวะ เราต้องสังเกตแสงสีทอง ใช้น้ำทิพย์ขี่วายุได้ไหมเนี่ย อ๋อนั่น ติด ภายในดันไม่สามารถใช้แผนที่ได้นะคะ โอเค แล้วเราก็เอาไปจุดที่เดิมตัวติดเก่ง จุด เมื่อกี้เรามาจากทางนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ มาทางนี้ต่อ นี่ไงเออใช่มันจะแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ อยู่เป็นมุมๆอะ อันนี้เหมือนมันไปซ้ำกับอันไหนสักอันหนึ่งไม่เป็นไร เพราะว่าเผื่อผู้เล่นยังไม่เคยเปิดได้อันนู้นเนาะเผื่อแบบเปิดได้อันนี้จะได้มีไกด์นำทาง ไหนอ่ะ แต่พอมีทริคแล้วมันก็ง่ายนิดเดียวทีมงานจำได้เลยว่าตอนทีมงานลงครั้งแรก วิ่งทั่วแมป <laughs> วิ่งกันจุดเกิดอะ โอเคอันนี้น่าจะโคมที่4แล้วนะคะ พอโคมที่4เสร็จปุ๊บมันก็จะมีการตัดฉากเกิดขึ้นนะคะ กลไกศูนย์กลางปรากฏ ให้เรามาคุยกับกลไกตรงนี้ ทีนี้นะคะ การเล่นกิจกรรมเนี้ยมันจะยากนิดนึงเพราะว่าพอเราเคารพหลุมศพตรงนี้มันจะมีมอนเกิด3จุด และไอ้มอน3จุดเนี้ยมันจะพร้อมใจกันมาตีตรงกลาง คือมาพร้อมใจกันมาตีเสาเนี้ย ที่เราต้องปกป้องอีเสานี้ เราต้องปกป้องสมบัติ แล้วมันก็พร้อมใจกันมาตี ซึ่งเราจะต้องเคลียร์มอนให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่ามอนมันจะเกิดมาเรื่อยๆนะคะ มันจะไม่รอให้เราตีเสร็จ คือมันจะทยอยมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราตีไม่หมดมันก็เหมือนการสะสมมอนไปเรื่อยๆนะคะ มานี่ทีมงานเอา skill มาเหมาะกับการใช้ลมดันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เห็นไหมคะว่า monster มันไม่สนใจเราเลย มันสนใจแต่การตีเสาตรงนี้เนี่ย เยี่ยม เอา skill มาเหมาะมาก skill ตัวเดียว เฮ้ย อันนี้เจ๋ง สำหรับใครที่สงสัยว่า skill อะไรนะคะ อันนี้เป็น skill ชื่ออะไรแล้วนะ <laughs> แปดเสียงมารฟ้านะคะ เป็น skill พิณ เฮ้ย เจ๋ง น่ะ stun หมู่ skill นี้แหละเหมาะกับการลงดัน เห็นไหมคะว่ามอนมันเกิดเรื่อยๆนะคะ มันไม่รอให้เราตีเสร็จเนาะ โอ้โห ทีมงานชอบ skill นี้อะ แล้วก็ skill ไกลมาก skill วงกว้างมาก ต้องเล็งทิศทางดีๆนะ เพลินอะจริงๆ แต่พอหลุดคอมโบเราปุ๊บก็เจ็บเลย มันเยอะมาก คืออันติโหดมาก อันติตัวแดงด้วยทีมงานเพิ่งสังเกต เดี๋ยวผิดทาง ดูดไปเรื่อยดูดหมดเลย เฮ้ยทีมงานชอบ skill สตันหมู่ ตัวน้องติดค่ะ ทำไมตัวนั้นมันไม่โดดเลยเนาะ ตัวตัวและเท่มาก โอเคค่ะ พอเราตีโจรที่เขาเรียกว่ายังไงอะโจรที่ออกจากวาร์ปมาครบ10ตัวใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่า มันมีบอสยืนอยู่เนี่ย ก็คือ ทีมงานจะแบบย่องย่องไปดึงมาสักตัวแล้วกันนะคะ <laughs> ทดสอบความไกล ค่อยๆค่อยๆ เฮ้ย มันดึงตัวเดียวได้ หรือเปล่าวะ เออ นี่ไง ก็ดึงมาตี ทีละตัวก็ได้ เดี๋ยวให้มันมาไอ้นี่กว่านี้หน่อยละกัน บอสตีคนแรง โอ้โห เราควบคุมด้วย เมื่อกี้บอสตัวนี้ก็คือ ตีติดมึนใช่ไหมคะ รวมไปถึง ตีซีซีก็คือกระเด็นกระโดดกระเด็นกระเด้งกระดอนเนี่ย แล้วก็ควบคุมเราด้วย ก็เรียกได้ว่า บอสน้ำดีอะนะคะ ก็คืออย่างที่ทีมงานเคยพูดไปว่าการแบบนี้ทีมงานแนะนำให้ลงเป็นตี้นะคะ ไม่ควรจะแบบมาลงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ที่ทีมงานลงคนเดียวเพราะว่าเดี๋ยวทีมงานจะมีการปรับ stat ในภายหลังนะคะ อันนี้ทีมงานแค่ยังไม่ได้ปรับเพราะว่าเราจะมาดูกันว่าบอสทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะสำหรับผู้เล่นที่ลงนะคะ ก็คือสามารถลากมาตีทีละตัวได้นะคะ เดี๋ยวทีมงาน จะกดสูตรแล้วนะ เรียบร้อยนะคะ ก็คือ บอส นี่อันนี้เป็น skill ของบอสเขา ตีติดมึนนะคะ รวมไปถึงการ ควบคุมตัวละครเรานะคะ พอเราตีบอสตาย1ตัวนะคะ ก็คือเราจะสำเร็จดันทันทีนะคะ ไม่ต้องไปตามตีอีก2ตัวที่เหลือนะคะ ทีนี้ เรื่องของรางวัลนะคะ อันนี้ผู้เล่นต้องระวังไว้ให้ดีเลย เพราะว่ามีแจ้งเข้ามาหลายเคสมาก บอกว่าไม่มีของให้เก็บ แล้วก็หรือไม่ก็ถูกปัดออกจากดันเลย อันนี้มันจะต่างกับจิตมารตรงที่ว่ามันจะมีระยะเวลาในการเปิดกล่องนะคะ นั่นก็คือแค่ประมาณ1นาทีเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นที่โค่นบอสเสร็จแล้วนะคะ อย่ามัวแต่เมาท์มอยนะคะ ให้มากดเก็บของก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบเก็บปืดนึงแล้วเข้ากระเป๋าเลยนะคะ เราต้องมานั่งหยิบทีละชิ้น แล้วก็ระยะเวลาค่อนข้างน้อย พอหมดระยะเวลาตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราจะถูกดีดออกจากดันทันทีนะคะ แทบไม่ได้ล่ำลากันเลยนะคะ โอเค ของรางวัลนะคะ หนึ่งในนั้นไม่ใช่หนึ่งสิ สองในสิ่งที่ได้มานะคะ ก็จะเป็นไอเทมมาไว้สำหรับแลกของอีกทีนึงเนาะ นี่นะคะก็จะได้เป็นกล่องไหมบันทึกข้อคิดนะคะ ซึ่งในนั้นบรรจุบันทึกข้อคิด 50 อัน รวมไปถึงนะคะ ถุงเศษทองที่สุ่มเศษทอง 4-6 ชิ้นนะคะ ของรางวัลนะคะ เราสามารถมาแลกได้ที่กิจกรรมสุดสนุกนะคะ แล้วก็ ข่าวลับแผนที่สมบัติค่ะ ผู้เล่นที่จะแลกจะต้องเป็น VIP ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถแลกได้1ครั้งต่อวันนะคะสำหรับใครที่เป็นนักสะสมนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาแลกกันแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ทีมงานก็ลาไปก่อนนะคะ ผู้เล่นอย่าลืมไปกด Subscribe Channel YouTube Monster Caster เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วย รวมไปถึงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ก็เป็นห่วงเป็นใยกันทั่วหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ